สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาบันทึกรายการค้า ด้วยโปรแกรม SmartBiz Accounting กันนะคะ วันนี้เราจะบันทึกรายการค้าของวันที่ 5 มกราคมนะคะ ออกใบเสร็จรับเงินเพื่อรับชำระ INVOICE ขายยกมาต้นงวดเลขที่อ้างอิง 99801 จากบริษัทสยามวรจักรอิเล็คทริค จำกัด ได้รับเช็คธนาคารกรุงไทย สาขาพระราม 4 เลขที่ 4481234 ลงวันที่ 15 มกราคม ปี 2560 รับชำระเต็มจำนวนนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าโปรแกรม SmartBiz Accounting กันแล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปที่ระบบลูกหนี้ได้เลยนะคะ กดที่ปุ่ม Workflow นะคะ เพื่อเข้าระบบ เราจะเข้าไปที่ใบเสร็จสินค้าหรือ RI นะคะ สาขาจะเป็นสาขาสำนักงานใหญ่ เล่มเอกสาร 0001 ใบเสร็จรับเงินค่าสินค้ากดปุ่มโอเคได้เลยนะคะ ในที่นี้จะยังไม่มีรายการใดๆนะคะ เราจะกด F3 เพิ่มค่ะ เลขที่กับเลขที่อ้างอิงเราจะว่างไว้นะคะ เราจะเปลี่ยนแค่วันที่เอกสาร คือวันที่เราบันทึกรายการนะคะ วันที่ 5 เดือนมกราคมปี 60 นะคะ ลูกค้ารหัสเราจะพิมพ์จุดกด Enter นะคะ แล้วเราจะเลือกเป็นบริษัทสยามวรจักรอิเล็คทริค จำกัดนะคะ 4-03 ตามโจทย์ เสร็จแล้วเราจะเลื่อนลงมาที่ท้ายนะคะ พิมพ์จุดกด Enter ค่ะ ในที่นี้เราจะเลือกเป็นใบส่งของใบกำกับภาษีใบแจ้งหนี้วงเล็บขายนะคะ ก็คือรหัส FI ค่ะ แล้วก็มาที่เลขที่นะคะ พิมพ์จุดกด Enter นะคะ ในที่นี้รายการ Invoice ที่นำมาตัดชำระจะมีให้เลือกแค่เล่มเดียวนะคะ เราก็กดเลือกได้เลยค่ะ โปรแกรมก็จะขึ้นมาให้นะคะ เลขที่ 0001 นะคะ จำนวนเงิน 25,000 บาท ถูกต้องแล้วนะคะ ไม่ต้องแก้ไข แล้วต่อไปนะคะ เราก็จะไปที่รายการรับค่ะ เราจะพิมพ์จุดกด Enter นะคะ เราจะเข้ามาที่หน้าบันทึกรายละเอียดเอกสารการชำระเงินมัดจำทับเงินล่วงหน้านะคะ ประเภทเอกสารธนาคารค่ะ เราพิมพ์จุดกด Enter นะคะ ในที่นี้เราจะเลือกรหัส CL นะคะ ก็คือฝากโดยเช็คธนาคารอื่นค่ะ ต่อมาเลขที่เช็คเอกสารบัตรเครดิตนะคะ เราจะใส่ตามที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะ ก็คือ 4481234 นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบก็จะขึ้นวันที่เช็ค วันที่รับจ่ายเช็คมาให้โดยอัตโนมัตินะคะ ส่วนวันที่เช็คเอกสารบัตรเครดิต due นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นวันที่ 15 เดือน 2 นะคะ ใช่เดือน 2 เป็นวันที่ 15 เดือน 1 ปี 60 นะคะ แล้วก็จะขึ้นเป็นบริษัทสยามวรจักรอิเล็คทริคมาให้โดยอัตโนมัตินะคะ รหัสธนาคารของเช็ค ถ้าเราจำรหัสได้นะคะ เราสามารถพิมพ์ได้เลยนะคะ ถ้าจำไม่ได้แล้วก็ใส่จุดกด enter เหมือนเดิมนะคะ ในที่นี้นะคะ เราจะใช้เป็นธนาคารกรุงไทยนะคะ รหัส KTB ค่ะ สาขาธนาคาร ตามโจทย์ก็คือสาขาพระราม 4 นะคะ มูลค่า 25,000 บาทถูกต้องแล้วนะคะ เรียบร้อยเรากด F10 Save ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็กด F10 บันทึกค่ะ โปรแกรมจะขึ้นบัญชีมาให้นะคะ ซึ่งจะฝั่งเดบิตจะเป็นชื่อบัญชีเช็ครับรอนำฝาก 25,000 บาทนะคะ ส่วนฝั่งเครดิตจะเป็นชื่อบัญชีลูกหนี้การค้า 25,000 บาทเช่นกันนะคะ กด F10 บันทึกได้เลยค่ะ โปรแกรมจะถามว่าเราจะพิมพ์ใบเสร็จรับเงินหรือไม่นะคะ เราตอบ yes นะคะ ใช้แบบฟอร์ม เราจะเลือกแบบฟอร์มที่ 1 นะคะ ก็คือ RI-01-K2 ใบเสร็จรับเงินค่าสินค้า วงเล็บ item คือ invoice นะคะ กดโอเคได้เลยนะคะ แล้วก็โปรแกรมจะถามอีกว่าพิมพ์รายการสินค้า เราจะเลือกพิมพ์เฉพาะใบเสร็จตัดใบส่งของเต็มนะคะ ในที่นี้เราจะพิมพ์ทางจอภาพนะคะ กดปริ้นได้เลยนะคะ โปรแกรมก็จะ processing มาให้นะคะ ในที่นี้นะคะจำนวนเงินคงค้างก็คือ 25,000 บาท ยอดที่ต้องชำระก็ 25,000 บาทเช่นกันนะคะ รายละเอียดเลขที่เช็คก็ตามที่เราพิมพ์ลงไปนะคะ ก็คือ 4481234 ธนาคารกรุงไทยจำนวน 25,000 บาทนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะ escape ออกจากหน้าจอโปรแกรม SmartBiz Accounting นะคะ ในใบเสร็จรับเงินวงเล็บขายเราก็จะมีรายการเพิ่มขึ้นมา ก็คือวันที่ 5 เดือน 1 ปี 60 นะคะ เรียบร้อยแล้วกด escape ออกนะคะสำหรับการบันทึกรายการค้าของวันที่ 5 มกราคมนะคะ ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ